บอสไม่เอานะ มีวิธีเดียวถ้าจะถ้าจะคืนตำแหน่งต้องให้หนุ่มกรรชัยเป็นคนสวมมงกุฎให้ หนุ่มต้องรับผิดชอบในการมงกุฎ แต่งตั้ง
หลังจากที่กองประกวดมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์นะคะได้มีการโพสต์ข้อความค่ะประกาศปลดเบบีสุพรรณีน้อยโนนทองออกจากตำแหน่งมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ปี สองพันยี่สิบหก นะคะเนื่องจากว่าพบว่ามีพฤติกรรมบางประการค่ะที่ไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์นะคะแล้วก็หลักการที่เวทีเนี่ยยึดถือปฏิบัตินั่นเองซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวนะคะได้คว้ามงเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมและหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของเบบีนะคะก็ได้มีการอัดคลิปล่ำไห้ชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะพร้อมกับยอมรับนะคะว่าเคยถ่ายภาพวิวมาก่อนจริงแต่ที่ทำไปเนี่ยก็เพราะดูแลครอบครัวนั่นเองค่ะดูแลแม่ที่ป่วยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยพ่อแม่ก็ได้เสียชีวิตไปหมดแล้วชีวิตลำบากค่ะตอนนี้อยู่คนเดียวนะคะแค่อยากเลือกทางเดินใหม่พร้อมทั้งขอโทษทุกคนค่ะและขอโอกาสพิสูจน์ตัวเองและล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานที่ผ่านมานี้เนี่ยทางด้านของเบบีสุพรรณีน้อยโนนทองค่ะก็ได้มีการเดินทางนะคะไปร่วมรายการโหนกระแสทางช่องสามเพื่อชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้อีกครั้งค่ะและงานนี้เองคุณผู้ชมทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลบิ๊กบอสแห่งเวทีมิสแกรนด์นะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี Story โดยมีข้อความค่ะว่าถ้าหนุ่มกรรชัยเห็นว่าอยากให้โอกาสน้องแล้วเนี่ยอยากให้กลับไปดำรงตำแหน่งผมก็อาจจะลองพูดคุยพิจารณาอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์นี้อยู่ที่คุณหนุ่มกรรชัยแล้วครับและนอกจากนี้เองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลนะคะก็ได้มีการไลฟ์สดซึ่งทางด้านของชาวเน็ตเองคุณผู้ชมก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวของเบบีสุพรรณีน้อยนนทองกันเยอะแยะมากมายเลยก็ว่าได้ค่ะโดยทางด้านของบอสณวัฒน์เองค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะบอกว่าบอสไม่เอานะซึ่งบอสเองนะคะก็บอกค่ะว่ามีวิธีเดียวถ้าจะคืนตำแหน่งเนี่ยคือต้องให้หนุ่มกรรชัยเป็นคนสวมมงกุฎให้นั่นเองคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
บอสไม่เอานะ มีวิธีเดียวถ้าจะถ้าจะคืนตำแหน่งต้องให้หนุ่มกรรชัยเป็นคนสวมมงกุฎให้ หนุ่มต้องรับผิดชอบในการมงกุฎ แต่งตั้ง หนุ่มมันก็ไม่กล้า สวมมงกุฎให้หรอก <laughs> ถ้าถ้าหนุ่มอยากจะสวมมงกุฎก็ให้ไปทำเวทีเอง
และล่าสุดนี้เองค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของพี่มดดำคชาภานะคะก็ได้มีการถามหนุ่มกรรชัยในรายการข่าวใส่ไข่ค่ะโดยพี่มดดำนะคะก็ได้มีการถามพี่หนุ่มกรรชัยค่ะว่าคุณณวัฒน์เนี่ยบอกว่าถ้าให้คุณตัดสินใจ ว่าจะให้เขาเนี่ยเป็นนางงามต่อไหมนะคะ ซึ่งพอทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยค่ะได้ยินแบบนี้แล้ว ถึงกับร้องออกมาค่ะว่าอุ๊ยตายแล้ว อยากให้พี่เนี่ยตัดสินเลย พี่ณวัฒน์ไปตัดสินเอาเองนะคะ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคำตอบของพี่หนุ่มกรรชัยนั่นเองหลังจากที่โดนถามกลางรายการเลยค่ะถึงเรื่องราวประเด็นของเบบีสุพรรณีน้อยโนนทองนะคะ ที่ถูกปลดตำแหน่งมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ